ไปอังกฤษไปท้าต่อยฝรั่งตัวใหญ่ๆ ท้าต่อยแบบท้าต่อยจนบอดี้การ์ดจนแบบ concierge ที่โรงแรมริตซ์คาร์ลตันนะครับ ต้องวิ่งเฮมากันหมดว่าคุณหมอสุนิลท้าต่อยหน้าผับความคือเป็นความรู้สึกที่แบบที่ดีมากๆอ่ะแล้วก็เขาแบบซึ่งว่าคนเจียงไฮ้นี่ฮักเขาแต้ๆและเขาดีใจในสิ่งที่ว่าเขาได้ไปสร้างชื่อเสียงทั่วโลกบ่ใช่แค่ในประเทศ
โอ้ เต็มที่นะฮะ
เต็มที่
โอ้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thammatai นะครับ ช่องแห่งการ party และวันนี้นะฮะโชคดีมากๆ ผมก็เจอกับหมอฟันที่ฮอตที่สุดในประเทศไทย
Yo!
คุณหมอก็เป็นคนที่ชอบ party ด้วย
Party, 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 party!
ตะกี้เพิ่งคุยกันนะฮะ แล้วก็รู้ว่าคุณหมอเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของผมที่โรงเรียนด้วยนะครับ สามัคคีวิทยาคมเชียงรายนะครับ อันวันนี้เฮาอู้เหนือน้อยบอ
อู้ได้กับ
โอเค จะได้วันนี้นะครับ ผมจะมีคำถามที่จะมาถามคุณหมอว่าจากที่เป็นคนเจียงไฮ้ที่ประสบความสำเร็จเนาะที่สำคัญคือเป็นรุ่นปีที่โรงเรียนสามัคคีตัวแล้วก็บัดเดียวนี้เป็นคนดังของประเทศไทย อันเดียวเขาจะเดินไปเรื่อยๆ ขึ้นตังบนนะครับ แล้วก็จะนั่งอู้กันครับ
โอเค Let's party.
อันจะได้คำถามแรกจะถามคุณหมอก็คือ ได้ข่าวว่าเวลาคุณหมอกลับไปบ้านที่เจียงไฮ้เนี่ยก็จะมีคนเจียงไฮ้ที่เป็นตุ๊กตุ๊กเจ้าของร้านอาหารพ่องคนทุกคนเลยจะมาถามคุณหมอว่าจะได้พ่องครับ
คือตอนนี้คือกลับไปเจียงไฮ้นี่เหมือนไม่ใช่ว่าเจียงไฮ้อย่างเดียวนะ ทั่วประเทศเลยนะ เหมือนเป็นซีเลบที่ดังมากๆ ยิ่งถ้าไปเจียงไฮ้นี่เขาหัวคนคนบ้านเดียวกันเนี่ยบางคนคือไปไปกินก็ยังไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้ำเงี้ยวที่เปิ้นบะฮื้อบะฮื้อนั่งในร้านเนี่ย เขาบอกว่าบ่ได้เดี๋ยวไปกินในบ้านเลยหลังบ้านเลย มีห้อง วี ไอ พี ห้องรับแขก วี ไอ พี เอาน้ำงงน้ำเงี้ยวมาเสิร์ฟเสร็จปุ๊บบ่คิดตังค์แหมต่างหากโอ้โห ไปมุมไหนก็จ้าง ไปสนามบินนี่แบบเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ย แบบผู้จัดการเนี่ยรีบวิ่งมาปุ๊บ พนักงาน สามสี่ คนมา เอากระโปรงกระโปรงกระเป๋า จัดการให้ปุ๊บอัปเกรดเป็น business class ความคือเป็นความรู้สึกที่แบบที่ดีมากๆอ่ะ แล้วก็เขาแบบซึ่งว่าคนเจียงไฮ้นี่ฮักเขาแต้ๆและเขาดีใจในสิ่งที่ว่าเขาได้ไปสร้างชื่อเสียงทั่วโลกบ่ใช่แค่ในประเทศ เขาไปได้สร้างชื่อเสียงในแง่ของการทำฟัน มันบ่ใช่แค่ TikTok TikTok นี่มันกำลังเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขาได้ทำเนี่ย เขาเริ่มศึกษาของเกี่ยวกับเขามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาเริ่มฮู้ว่าหมอคนนี้เนี่ยได้สร้างชื่อเสียงได้ทำฟันให้คนทั่วโลกมาแล้ว ก็ทำให้เขายิ่งประทับใจ เขาก็ยิ่งสอนลูกสอนหลานเขาเพื่อมาเรียนหนังสือหนักขึ้น ซึ่งทำให้ผมดีใจมากครับ
แต่แต่ผมก็เหมือนกันครับ ผมเห็นในวิดีโอสัมภาษณ์ของช่องนิกกี้ครั้งแรกเนาะแล้วก็ฮู้ว่าคุณหมอเป็นคนเจียงไฮ้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมนี่ดีใจขนาด แล้วก็ยิ่งฮู้ว่าคุณหมอเป็นศิษย์เก่าของเรียนสามัคคีวิทยาคม ก็ยิ่งดีใจครับวันนี้ก็ในๆเมื่อมาถึงแล้วเดี๋ยวจะได้ก็ขออนุญาตอู้ภาษาไทยเนาะกลับไปอู้ภาษาไทยดีกว่า เพราะว่าอาจจะมีคนหลายๆคนนะครับที่ดูอยู่ แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจภาษาเหนือสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆที่คุณหมอมาถึงที่แล้ว ผมถามนิดนึงมองเห็นร้านผมแล้วเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ร้านนายเหรอครับ
ใช่ครับ
สำหรับผมนี่นะก็อาจจะเป็นที่ party สำหรับผมในอนาคตและยิ่งใกล้บ้านนะครับก็สิบห้านาทีขับรถถึงแล้วจะเปิดให้ผมถึงกี่โมงเนี่ย
ได้เลยครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยลูกชายของคุณหมอนะฮะน้องเควินเนี่ยก็เป็นลูกค้า วี พี ของร้านเก่าของผมร้านสเวครับ
โอ้ยสเว
<laughs>
เรื่องที่เรื่องมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สเวก็คือว่าลูกชายเนี่ยนะไปเที่ยวที่สเวเขาก็บอกป๊าป๊ามีร้านหนึ่งนะบริการดีมากเด็กเสิร์ฟดีมากอะไรดีมากป๊าป๊าบอกเออเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปสักวันหนึ่งก็มีวันหนึ่งคืนหนึ่งผมก็ไปให้เซอร์ไพรส์เขาผมเข้าไปเขาสะดุ้งโหยงเลยกาดข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเด็กเก่าผม
เป็นเด็กเก่าผม
เป็นเด็กจากร้านอาหารเก่าที่ผมเคยนั่งเด็กเสิร์ฟอะไรคือคือเด็กพวกนี้มันวนกันไปวนกันมาหมดในกรุงเทพกลายเป็นทั้งร้านน่ะรู้จักผมแล้วเขาก็เลยดูแลลูกชายผมอย่างดีเลยครับ
ครับ จริงๆอะผมชวนเควินมาที่นี่แหละแต่ว่าเขาไปเรียนต่อต่างประเทศคุยกันละเดี๋ยวยังไงเดือน January เขากลับมาเดี๋ยวจะชวนเขามาที่นี่ครับคุณหมอ
เดี๋ยวมาด้วยกันเดี๋ยวผม party ก่อนเดี๋ยวผมมาก่อนเลย
ต้องบอกว่าที่นี่ก็คือเราทำเป็นฮิปฮอปครับก็ได้ข่าวว่าคุณหมอก็ชอบฮิปฮอปใช่ไหมฮะ
ก็แน่นอนสิครับเพลงล่าสุดของผมเนี่ยผมกำลังทำกับก็วันนี้เรามาที่นี่เนี่ยนะฮะเราเรามาถ่ายทำ เอ็ม วี ของราบอยราบอยนี่เป็นน้องรักของผมนะฮะก็ตัวผมเองเนี่ยกับราบอยก็กำลังจะออกเพลงด้วยกันอยู่ชื่อเพลงว่าน้ำพริกคราวนี้มันขึ้นอยู่กับราบอยแล้วเมื่อไหร่มึงจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่มึงจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่มึงจะทำให้เสร็จ
ได้ครับเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเพลงเสร็จแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าอยากให้คุณหมอมา perform ที่ร้านเนี่ยค่าตัวจะสูงมากหรือเปล่า
ฮ่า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 ไม่มีค่าตัวครับไม่มีค่าตัวไม่มีค่าตัวคือพวกเราเนี่ยนะวงการฮิปฮอปกับวงการกับกับคุณหมอสุนิลเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเป็น brother กันเราเป็นพี่น้องกันบางทีเขาอยากจะถ่าย เอ็ม วี ที่บ้านเขาจะอะไรที่บ้านนะผมไม่ซีเรียสผมบอกถ่ายไปเถอะมีข้อแม้นะพี่ขอเข้าฉากด้วยนะ
<laughs> อ่า
อ่าตามใดพี่อยู่เขาบอกคุณคุณหมอไม่ต้องห่วงพวกเรานี่เกาะกระแสคุณหมอพวกเราอยากจะดังกับคุณหมอยังไงต้องคุณหมอขึ้นหน้าปกเลยเหมือนฟิกซ์ก็เพิ่งมาถ่ายกับบิมลี่นะฮะชื่อเพลงว่า Johnny Depp นะฮะในนั้นก็มีผมเล่นด้วยสักห้าวินาทีครับ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับหนึ่งเพลง
ใช่คือหลายๆเพลงเลยถ้าสมมติว่าเป็นเพลงของแรปเปอร์นะไม่ว่าเพลงของฟิกก่อนหน้านี้มีเพลงหนึ่งที่ร้อยล้านวิวแล้วนะฮะถ่ายที่บ้านคุณหมอนะครับแล้วก็ผมเองก็มีโอกาสไปบ้านของคุณหมอมาครั้งหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่อลังการมากๆนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยดูคุณหมอออกช่องของนิกกี้แล้วของดีเจภูมิแล้วล่าสุดเนี่ยผมเห็นแจ็คแป๊บโฮไปถ่ายกับคุณหมอด้วย
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับแจ็คแป๊บโฮแจ็คแป๊บโฮแจ็คแป๊บโฮนะครับพวกเราเชียร์กันนะครับแจ็คแป๊บโฮพรุ่งนี้ออกแล้วนะครับก็ตามกันไปดูความระยำของเฮ้ยความความมันของมันความยี่ของมันความซบเตีนของมันความสุดๆของมันคือไอ้แจ็คที่พูดได้พูดเหี้ยพูดหาพูดเหี่ยวอะไรก็พูดได้ไม่รู้ YouTube จะรับได้หรือเปล่าพูดไปเถอะ
เพราะว่าวิดีโอล่าสุดที่ลง TikTok อ่ะที่ไปโดด
ครับ อ๋อโดนสไลด์โอ้อันนั้นมันเป็นอย่างนี้เราเทแชมเปญคือตอนแรกทีมงานเขาบอกว่าคุณหมอสุนิลเทแชมเปญทิ้งเนี่ยหลายคลิปแล้วผมบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของผมคราวนี้ผมไม่เทแล้วกันวันนี้คราวนี้ไอ้แจ็คมันก็โมโหแจ็คมันบอกทีมงานผมสั่งเหรอไม่ให้เทคนไหนมันเริ่มยั่วเสร็จแล้วกูบอกเฮ้ยแจ็คมึงอย่าเป็นเรื่องมากเลยเดี๋ยวกูจัดให้มึงแป๊บเดียวมันไม่ใช่กูต้องไปซื้อปากซอยที่บ้านกูมีแชมเปญเป็นพันๆขวดผมก็บอกสั่งเด็กของผมจัดมาเสร็จปุ๊บเทปกติเราเทลงถังเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไปเททิ้งที่หลังบ้านไอ้แจ็คมันอารมณ์ขึ้นแจ็คมันเทบนพื้นเลยเสร็จปุ๊บมันก็ไปจากบันไดวิ่งจากบันไดลงมาแล้วมันสไลด์สไลด์เสร็จปุ๊บมันบอกให้ผมสไลด์ด้วยผมก็บอกโอ้โหกูเพิ่งสระผมตอนเช้านะก็บอกเอาก็เอาอะก็จัดกันไปกับแจ็คแป๊บโฮโอ้โหมันครับมัน
บ้านคุณหมอ ใช่ ใช่เพราะว่าเพิ่งเข้าไปดูวิดีโอที่ลง TikTok เนี่ยตอนนี้หกล้านกว่าวิวแล้วถ้าเป็น YouTube เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหลายล้านวิวแน่นอนครับออกกับแจ็คแป๊บโฮแล้วก็คุณหมอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อสักครู่คุณหมอสัญญาไหมฮะว่าเมื่อร้านเปิดปกติแล้วคุณหมอจะมา perform ที่นี่สักเพลงสองเพลง
จัดหกเพลงเลย แต่เอาบอลิวูดด้วยนะเอาบอลิวูดเอาส่วนใหญ่เพลงที่ผมร้องจะเป็นเพลงบอลิวูดนี่ล่าสุดเมื่อเมื่อ
<laughs> ได้ครับ
สามสี่ วันก่อนก็เพิ่งทำทำ เอ็ม วี เพลง party ในกรุงเทพ
I'm a boss, I like to freaking party hard. I'm a boss, I am a freaking superstar. I'm a boss, I got a million dollar mansion. Chilling all the time, I got no tension. पैसा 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 सारी और पैसा है। Follow करते सारे मेरा style ही कुछ ऐसा है। निकलूं जब भी streets पे designer पहन कर सब देख के मुझे बोले he's the number one gangster.
Let's party.
เป็นเพลงที่ผมเคยร้องไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำ เอ็ม วี ก็เพิ่งจับมาทำ เอ็ม วี โอ้โห คุณมาดูสาวๆในเพลงคุณมาดูความคึกคักคุณมาดู energy ในเพลงนะคุณจะบอกว่าคุณหมอสุนิลนี่นะคนที่อายุห้าสิบมันทำได้ยังไงกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
วันนี้ผมต้องเอา energy จากคุณหมอมานิดนึงแล้วกันผมขออนุญาตดูดเนี่ยเพราะ energy เยอะมากๆนะฮะ
Yeah.
โอเคครับคุณหมอวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นการถ่ายวิดีโอการของลาบอยนะครับเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่แล้วก็มี thammatai ด้วยแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับเดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศนะ behind the scene เข้ามาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับวันนี้ก็จริงๆเกรงใจคุณหมอนิดนึงอยากจะคุยยาวๆแหละแต่
เข้าใจก็วันวันนี้เรา soft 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 opening แล้วหลังจากนี้เราอาจจะไปเต็ม episode ผมจะบอกให้ว่าวันไหนเวลาไหนเดี๋ยวผมกำลังจะไปต่างประเทศอยู่จะไปสวิสแล้วก็ผมกลับมาเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันหนึ่ง อี พี จะ run กันทุกเดือนเล่าเรื่องกันว่าเออคุณหมอสุนิลไปเที่ยวมอนเทคาโลเป็นยังไง
อ่า
อยากจะฟังไหม
อยากจะฟังมากครับ
ไปโรมเปิดแชมเปญสองร้อยกว่าขวด เรื่องเหล่านี้ไปอังกฤษไปท้าต่อยฝรั่งตัวใหญ่ๆ ท้าต่อยแบบท้าต่อยจนบอดี้การ์ดจนแบบ concierge ที่โรงแรมริตซ์คาร์ลตันนะครับ ต้องวิ่งเฮมากันหมดว่าคุณหมอสุนิลท้าต่อยหน้าผับ เหตุผลมันมาจากอะไร ก็นั่นแหละครับ ความมันเหล่านี้ ผมจะเปิดเผยให้คุณคนเดียว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ คือ อีกไอเดียหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่จริง ๆ ผมถามคุณหมอไปแล้วล่ะ คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวภรรยาของคุณหมอเอาคุณหมอตายแน่เลย คือผมอ่ะจัด Urban Pool Party
ครับ
ผมเห็นสระว่ายน้ำของคุณหมอเนี่ยสวยแล้วก็ใหญ่มากๆ ก็เลยอยากจะมีโอกาสอ่ะลองยก Urban Pool Party เนี่ยไปวางไว้ที่บ้านคุณหมอ แล้วเราก็อาจจะคัดเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนๆแรปเปอร์เป็นแดนเซอร์เป็นอะไรต่างๆ จะเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ
ก็เข้าไปคุยกับภรรยาผมแล้วกัน <laughs> ก็เราตอนนี้สระกำลัง
โอเค
renovate อยู่ฮะ รอสระเสร็จเดือนมกราแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
คุณหมอคือรักภรรยามากๆนะครับ
ไม่ใช่คืออะไรที่ผมรับถ้าผมทำแล้วผมต้องรับปากไง แต่ไม่ใช่เดี๋ยวผมรับปากนายเสร็จปุ๊บแล้วเมียบอกว่าไม่ได้เนี่ย คือมันไม่ใช่อะไรว่าเวลาจัด party อย่างเงี้ยสาวๆมันมาหาผม เวลาเมานะ พวกกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ยเวลาเมาเนี่ยเขามาเสร็จปุ๊บแล้ว หุ้ยมันรำคาญ มันไม่อย่าไปยุ่งดีกว่า
ได้ครับได้ครับ รอดูกันนะกันนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้ไปจัด party นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Urban Pool Party หรือว่ายกบรรยากาศ party จาก Urban Music Bar ไปไว้ที่บ้านคุณหมอได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้นปีหน้าเราจะมารู้กัน วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ ยังไงวันนี้คุณหมอถึงตรงนี้แล้วผมจะขอนิดนึงนะครับ พูดเกี่ยวกับ Urban Music Bar สำหรับคนที่ชอบ Hip Hop
Urban Music Bar เป็นบาร์ที่เปิด สอง ชั้นนะฮะ ถ้าอยากจะนั่ง private หน่อยก็นั่งนั่งข้างบนนะฮะ แล้วก็เอ่อร้านบรรยากาศแบบดิบๆ สไตล์แบบสถาปนิกนะฮะ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งได้แบบสบายนะฮะ แล้วก็ผมว่ามันเป็นร้านที่แบบเข้ามาแล้วก็เฮฮา party ผมมั่นใจว่าสามารถเอาคุณหมอสุนิลมาเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของที่ร้านได้ ก็เตรียมแชมเปญไว้เลยดอมปริยองทุกครั้งที่คุณหมอสุนิลมาคุณหมอสุนิลจะเปิดหกขวดจัดไปเลย
โอเค ได้เลยครับคุณหมอเดี๋ยวผมจะจัดไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเอออยากถามอีกนิดนึง ผมเห็นกางเกงคุณหมอเนี่ยตะกี้ผมถามละอยากจะได้สักตัว คุณหมอจะทำขายใช่ไหมครับ
ก็ก็นี่เป็นกางเกง superdoc นะครับที่ทำร่วมกับบริษัท เอส อี พี นะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ขั้นตอนการ finishing แล้วว่าของทั้งทีมงาน Marketing ก็เข้ามาดูว่าเราจะปล่อยตัว แต่ถ้าถามผมนะ ผมว่าน่าจะเป็นเดือนมกรามากกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นช่วง birthday ของผมนะครับ แล้วปล่อยกางเกง เอส ซี พี ทุกอย่างเป็น pre order และเป็นสินค้าเกรดพรีเมียม เพราะว่าทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าคุณหมอสุนิลใช้แต่ของดี กินแต่ของดี ดื่มแต่ของดี เที่ยวแต่ของดี นอนแต่โรงแรมดี กางเกงที่ใช้ก็ต้องเป็นเกรด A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  และเดี๋ยวผมจะจัดให้พวกคุณชาวแรปเปอร์ทั้งหลายใส่กันสนานหวั่นไหว ทุกคนหลังจากนี้ก็ต้องใส่ superdoc Denim ครับ โย่
คุณหมอใส่เอวเท่าไหร่ครับ
ผมใส่เอวยี่สิบหก
โอ้
ผมมีพุงอยู่นิดนึงแต่ผมใส่ใส่เอวเล็กแต่ท้องผมแข็งนะคุณลองชกท้องผมดู
ใช่ ขออนุญาตนะ <laughs> โอ้ขอขออีกทีนะฮะอันนี้เต็มแรงนิดนึงนะฮะ
เออเหมือนหินไหม
แข็งจริงแข็งจริง
แข็งจริงๆแข็งจริงๆคือผมซิทอัพวันหนึ่งประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ครั้งครับ ทุกวัน
<laughs> โอ้
อ่า
เต็มที่นะฮะ
เต็มที่
โอ้ไม่สะเทือนเลยแข็งแข็งมาก
ไม่สะเทือนเอาอีกทีหนึ่งเอาอีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้จะเพิ่มแรงแบบสุดแรงนะครับ อืมโอ้
เออ
คุณหมอขอไปด้วยครับขอบคุณครับ โยโยโย่
เยอะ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 
Let's party.
ก็ทุกคนนะครับฝากกด subscribe ช่อง thammatai และอย่าลืมนะครับช่อง YouTube ของคุณหมอสุนิลก็เกิดขึ้นแล้วชื่อว่าช่อง Superdoc โยก็ฝากไปโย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  subscribe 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 ช่อง superdoc โยกับช่อง thammatai นะครับเอาให้มันดังระเบิดเถิดเทิงเอาให้นิกกี้เอาให้ดีเจภูมิเอาให้พวกแจ็คไม่ใช่แจ็คหมาแจ็คแป๊บโฮให้มันรู้ไปเลยว่าเด็กรุ่นใหม่ผู้ใหญ่รุ่นเก่าก็สามารถทำช่อง YouTube ได้ โย่